ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากบอกรักผัวทุยไม่ใช่นะฮะ นี่ก็จะมาเอ่ม <coughs> เติมเงิน ของเกม Infestation Thailand นะครับ เอ่อเขาบอกว่า เขาบอกว่าอะไรอ่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบสามใช่ไหม เขาบอกว่าเติมเงินแล้วคูณ คูณกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้อะไหนอะนี่อะ เนี่ยครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว Infestation Thailand ทุกคนนะครับผมแช็กกี้ครับจากทีมงาน
เอา
Infestation Thailand
ผมไม่ได้จะดูครับ ถึงวันที่ยี่สิบสี่นะฮะ ก่อนที่ยี่สิบสี่นี่เราก็จัดไปก่อนเลยดีกว่า แล้วเราก็จะมาลุ้นกันว่าดวงผมจะดีแค่ไหน ผมจะเติมสักสองใบนะ ช่วงนี้เงินช็อต มา เรามาลุยกันเลยครับบัตรแรก Yes Yes Oh my god หนึ่ง นับก่อนเลยครับผมเกิดวันที่ยี่สิบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า บับ โหยเหี้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์โหยสัตว์ ไม่เป็นไรครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โหย ที่สองครับ บัตรแรกไปค่อยเท่าไหร่ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ว่ากันนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้ย ไม่นับ ไม่นับ วันนี้ไม่นับ วันนี้เรานับเป็น เอ่อ นับเป็นอะไรเดีย เอางี้ดีกว่า เมาส์หยุด เมาส์หยุดที่ใครก็งั้นแหละ ฟับ ไม่เอา กล่องนี้ไม่เอา กล่องนี้ไม่เอา ไม่เอา เอา เอาสีใหม่บ้างดิ ฟับ มาสีแดง บับ โหยเหี้ย ไอ้สัตว์ พ่อมึงตาย ไอ้ควายเอ้ย